A day Let's go ชีวิตนักเดินทางเฉื่อยๆ
ตรงไหนครับไม้เนี่ยเหรอ ผมดำไม่ค่อยเก่ง ต้องดำลอดใต้นี้ใช่ไหม ฮัลโหลสวัสดีครับ a day ชีวิตนักเดินทางเฉยๆท่านผู้ชมผมถึงแล้ว อันนี้คือหมุดหมายปลายทางของการเดินทางมาเที่ยวกระบี่ของผมนะฮะอย่างชัดเจนก็คือ มาพายเรือที่คลองน้ำใสหรือคลองหรูครับ จุดนี้นะครับเป็นจุดที่เรา มาเช่าเรือนะครับ ซึ่งเขาคิดอยู่ในราคา สามร้อย บาทต่อหนึ่งลำนะครับ อ่าก็มีหลายเจ้านะครับที่เป็นเอกชนนั่นเองนะครับ บอกเลยว่าเมื่อกี้เดินลงมาครับ มีพี่เขามาดูแลนะฮะ นะครับ ที่นี่จะเป็นเรือคายักนะครับที่ต้องบอกเลยว่า เป็นพาหนะของเราในทริปนี้นะฮะ
ใช่ผมผมเป็นของหมู่บ้านฝั่งนี้ครับผม
ครับผม ผม ผมคุยอยู่กับพี่อะไรครับ
ที่บางหลวนครับ
พี่บางหลวงเนาะ
อ่าเป็นเจ้าหน้าที่ของของท่าเรือของบ้านอะไรขอเป็นในฐานะของหมู่บ้านอ่ะ
อ๋อครับ ที่นี่ เอ่อเขาเปิดกี่โมงครับผม
อ่า แปดโมงถึงห้าโมงเย็น
ถึงห้าโมงเย็นนะครับ
ห้าโมงคือเราไม่ปล่อยเรือแล้วแต่ว่าเข้ามากี่กี่โมงก็ได้
อ๋อครับ น้ำใสมากนะครับที่อยู่ด้านด้านหน้าผมนะตรงนี้นะเดี๋ยวผมพาไปเห็นนะเห็นถ้าดูจะเห็นปลาว่ายอยู่เลยนะครับ โอเคเรือลำเท่าไหร่ครับผม
เออเราจะปกติเราพาตามราคาทั่วไปอยู่ที่สามร้อยบาทต่อลำ
สามร้อยบาทต่อลำใช่ไหมฮะ
ต่อลำต่อลำครับต่อลำเหมา
อ๋อต่อลำนะ
เหมาแล้วครับเหมาลำไม่ได้ต่อคนนะยังไงดีครับต่อลำต่อลำต่อลำ
อ๋อต่อต่อลำต่อลำก็คือพายไปเลยกี่โมงกลับมาก็ได้
ถูกต้อง
อ๋อโอเคนะครับ
แต่ถามว่าถ้าคนข้างในมันจะสวยหรอรู้ยากต้องไปดูเองดีกว่า
เขาเขาเขาไปดูอะไรข้างในฮะเดี๋ยวผม
ข้างในเรามีจุดเล่นน้ำให้จุดถ่ายรูปให้ครับผม
เล่นน้ำได้ด้วยโดดน้ำได้ด้วย
ตอบใช่ครับผมน้ำตรงไหนครับเราก็เล่นได้แต่ตรงนี้มันไม่ใช่ครับตรงนี้เราจะไปเล่นที่ตาน้ำมันเลยอ่ะ
อ๋อ อืมตาน้ำ
คือสมัยก่อนเราขุดบ่อและสมัยก่อนเราขุดบ่อแล้วมีตาน้ำขึ้นมาก็เหมือนกันตรงนั้นแหละ
จะอยู่ข้างใน อ๋อ
พูดง่ายๆว่าไปเล่นน้ำที่บริสุทธิ์อ่ะ
โอเคโอเคโอเคเอ่อขับแล้วพายเรือต้องบอกพายเรือไปเนาะประมาณหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งกิโลเมตร
หนึ่งกิโลเมตรหนึ่งกิโลเมตรนะครับโอเคผมเห็นหมุดขาวๆนี่คือล่องไปตามหมุดนี่ใช่ไหม
สองกิโล อ่าใช่ถูกต้อง
โอเคโอเค
มันจะมีเส้นทางอยู่แล้ว
ท่านผู้ชมอยากลงเรือแล้วเดี๋ยวไปเตรียมตัวแป๊บนึงนะ Let's go โอเคเตรียมพร้อมนะฮะก็มีชูชีพให้นะครับจันปณีทดลองชูชีพต้องใส่สองต้องใส่สองอันนะครับถึงจะลอย
ร้อน ไม่ต้องจริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้มีห่วงยางส่วนตัว
อ๋อมีห่วงยางส่วนตัวนะครับก็มีเขามีถุงถุงกันน้ำให้ด้วยนะครับที่นี่นะครับ
ให้ยืมให้ยืม
มีให้ครบทุกอย่างเลยไม่หมายถึงว่าให้ยืมแหละ
อ่ามีให้ครบทุกอย่างนะฮะ มีกระทั่งถ้าคุณไม่มีคนพาย
จะจะเช่าก็ได้เราไม่เสียตังค์
เขามีคนพายให้ด้วยนะครับ
เสียตังค์นะครับคุณไป
เออ
แบบนี้นะครับ
เออเออ
บอกครบเลย
เท่าไหร่นะหนึ่งร้อยบาท
ครับผมค่าเด็กเรียนหนุ่ม
หนึ่งร้อยบาทนะฮะอ่าถ้าไม่อยากพายเองนะครับก็ นะเป็นธุรกิจชุมชน
คือพายอะพายได้แต่พายคนเดียวกูไม่รอดไง
ใช่ครับพี่ทราบมา
และคำว่าคลองหลูดเนี่ย
คลองรูด
เออมันมันคืออะไร
คลองรูดคือภาษากลางเขาเรียกว่าสไลเดอร์
สไลเดอร์
อ่าใช่นั่งแล้วก็หลุดเลยแต่ถ้าลื่นอ่ะรูดก็คือลื่นภาษาใต้คือลื่น
อ๋อลื่นลื่นเป็นคลองที่ค่อนข้างลื่น
ลื่นครับผม ลื่นครับผมเพราะเราเดิน
ว่าอย่างนั้น
เราว่าเราเดินไปไปไปไม่ได้เพราะมันลื่นอ่ะเราต้องใส่ถุงเท้า
บอกว่าข้างหน้าเนี่ยนะฮะจะมีสิ่งที่เรียกว่าลูกรัง ไอ้ลูกรังก็คือมันจะมีแบบติดพื้นติดทองมีพวกตอมงตอไม้มีอะไรบ้างครับเดี๋ยวเราไปดูว่าหนึ่งกิโลเมตรเนี่ย
จริงมันแค่ร้อยเดียว
มันจะมี ลูกรังไหมนะครับ อ่าตอนนี้จันปานีรอดแล้วเพราะว่าจันปานีเนี่ยเขาเขามีสารถีพาพายเรือไปนะครับจะมาดูเฉื่อยบ้างที่จะต้องพา พี่สาวผมอีกคนหนึ่งนะฮะไปด้วยนะครับก็เป็นความโชคดีของผมด้วยที่ถ้าเราลงเรือลำเดียวกันนะฮะผู้ชายจะพายเรือผู้หญิงจะเท้าลาน้ำมีสองคน นะ
น้ำหนักเยอะ
นะครับก็คงจะติดลูกรังที่อยู่ ตรงกลางน้ำนู่นนะครับ ก็จะมีเสียงกรีดกราดนะฮะสาวๆข้างหลังนะครับอีกลำนะฮะก็เพราะว่าเจออะไรเจอตอนะครับ ตรงเนี้ยที่เขาบอกว่าลูกรังคือมันจะลำบากเพราะมีมีอะไรเยอะแยะไปหมด
ข้างหน้าข้างหน้า
ข้างหน้าอ่าชนแล้วเอาข้างหน้าชน โอ้โหคนพายเรือผมพา <laughs> ติดต่อ เอาไป โอเคเดี๋ยวพายเรือต่อครับไป เลี้ยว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 เก่งมากเก่งมากเลี้ยวอีกเลี้ยวอีก เรียบร้อย <laughs> คนพายเรือผม โอเคนะผู้ชมไปขออนุญาตพายเรือก่อน ท่านผู้ชมครับผมอยู่ที่คลองหรูดครับ ซึ่งเป็นคลองน้ำใสนะครับ ที่ใสมากนะครับ ตอนนี้เราพายเรือมาประมาณสักเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงครับ ติดลมติดอะไรมาแล้วก็ได้สารสถีข้างหลังนะฮะพาเราติดทุกหลุมเหมือนกัน
เก็บทุกต่อ
นะครับ จะปานีไปแล้วนะครับเขามีสารถีสุดยอดนะฮะนี่ตอนนี้ก็พายง่ายหน่อย พาเด็กฝึกหัดมา พายเรือเดี๋ยวจะปล่อยไว้แถวนี้นะครับ เพื่อรับจ็อบนะครับ โอเคน้ำมันใสมาก เดี๋ยวเราจะไปที่ด้านหน้านะครับ ที่เขาบอกว่าน้ำมันใสจนสามารถลงเล่นน้ำได้เลยนะครับ ไป Let's go a day ชีวิตนักเดินทางเฉยๆครับ ที่คลองหรูดครับ
ที่คลองหลูดแห่งนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชมได้ คือการล่องเรือไปเพื่อชมจุดต้นกำเนิดน้ำที่มีความใสสะอาดไหลเย็นตลอดทั้งปี สำหรับจุดนี้นะครับ เราไม่สามารถลงเล่นน้ำได้ เนื่องจากชาวบ้านมีความเชื่อว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจุดต้นน้ำหรือจุดที่มีน้ำผุดขึ้นมาเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไง ตามผมไปดูครับ A day Let's go ชีวิตนักเดินทางเฉยๆ
เนี่ยน้ำใสมากนะครับท่านผู้ชม จุดตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าเป็นน้ำผุดเนาะเป็นน้ำผุดเป็นตาน้ำของเขานะครับ อ่า นะครับ จะเห็นเป็นฟองน้ำนะครับ อยู่ อ้าวจริงเหรอ เขาบอกให้ตบมือนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองตบมืออาจารย์ปานีตบมือให้ผมหน่อย นี่ไงนี่ไงขึ้นมาแล้ว เห็นป่ะ
อ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่เนี่ย
อันไหนที่ว่าปรบมือแล้วมันขึ้น
เนี่ยตรงนี้แหละปรบมือดูหน่อย โบราณเขาว่าใช่ไหม มันไม่ขึ้นแล้วนี่ไงมันไม่ขึ้น น้ำ อากาศ ต้องปกมือในน้ำเปล่า
นี่ตรงนี้นะครับตรงนี้แต่ว่า เรามีถังออกซิเจนนะครับถ้าเราดำลงไปแล้วโอ้โหน้องน้องเห็นเป็นปลา
เอาจริงเหรออ๋อลง
แต่ว่าต้องแจ้งล่วงหน้านะครับ
ลึกใช่ไหมครับตรงนี้
ไม่ลึกครับผมแต่ความใสอ่ะ กับบัวบัวกับปลาพวกเนี้ยเรียกปลาลายเสือนะครับตัวเดินเลยนะตัวเล็กครับ
อืมอืมอืม ท่านผู้ชมไปทางแคบหน่อยนะครับแต่ว่า ก็ค่อยๆไป นะครับผมปล่อยเพราะว่าน้ำมันเหมือนจะไหลไปเลยนะครับตอนนี้ฮะถ้ามองดีๆนะจะเห็นเป็นน้ำไหลไปทางนู้นเพราะว่ามันเหมือนเป็นตาน้ำที่ผุดขึ้นมาจากตรงนู้นนะครับที่เราพาไปนะครับ โอเคผมแค่บังคับเรืออย่างเดียวนะฮะมันก็ไหลไปแล้วนะครับสุดยอดมากครับตรงนี้ แต่ชนแล้ว
มันแคบมากเลยอ่ะไปได้จริงเหรอ เฮ้ย
หน้าผ่านมาได้ข้างหลังก็น่าจะผ่านระวังชนบึกบัก โอเค โอเคท่านผู้ชม ออกมาฮะสุดยอดมากเลยครับที่คลองหรูดฮะเราไปเล่นน้ำกันที่อยู่ตรงนี้เด็กๆเขาเล่นน้ำอยู่นะครับน้ำใสเย็นมากนะครับ ไป นี่ครับข้างหน้าเป็นน้ำผุดนะครับถ้าเห็นมันผุดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ สวยมากเลย I love กระบี่ โอเค หน่อไม้เนี่ยเหรอ ผมดำไม่ค่อยเก่ง ต้องดำลอดใต้นี้ใช่ไหม ขอถ่ายรูป ทำไม ขอให้ถ่ายขึ้นมานี่ไงถ่ายแล้วนี่ไง เป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับ คุณก็ผิดหวังนิดนึงเนาะเพราะว่า จะมาเที่ยวทะเลนะครับเขาบอกว่ามาทะเลน้ำจืดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สนุกไหม สนุกมาก โอเค บ๊ายบาย โอ้แตงแต่ชนนะ บ๊ายบาย
ไม่พายเลย
ฮะ
ติดไม่พายวะ
เพราะว่า
ไม่พาย
เออ
ไม่พายไม่ให้แล้ว
กลัวผม
รู้อ่ะ
กลัวผมหายหนีเหรอ
พูดไปแล้วเหรอ บางพูดเรื่อยเดี๋ยวกลับบังช่วย
อ๋อขอบพระคุณครับ โอเคครับ คุณบังเขาก็กลัวนะฮะ
ไม่พายนะห้ามลงน้ำนะ
ผมช่วยพายได้ไหม
ฮะ
ช่วยพายได้ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอาไม้พายลงลงลง
โอ้ขอบคุณครับ ก็ได้อาศัย พี่บังเขานะครับที่เขาจะ ช่วยพายนะ บังเขาฟิตมากนะครับ ก็ทำให้ทีมงานเราได้ถ่ายทำได้อย่าง เต็มที่นะครับ ใช่ โอเคครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ผมพายเรือตอนนี้เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วเดี๋ยว ตรงนี้เนี่ยอีกจุดหนึ่งนะครับที่นักท่องเที่ยวสามารถมาเที่ยวที่คลองหรูดนี่ได้นะครับ ที่จังหวัดกระบี่ก็คือ ตรงเนี้ยที่เขาเรียกว่าทำไมเขาถึงเรียกคลองหรูดคือจะเป็นการลื่นนั่นเองนะครับคำว่าหรูดก็คือการลื่นนะฮะก็จะมีเด็กๆเนี่ยเห็นไหมมาเล่นน้ำกันตรงนี้แล้วน้ำมันตื้นนะครับก็ปลอดภัยนะครับ เป็นจุดที่น้ำรื่นนั่นเองนะครับ ก็ใครที่สนใจก็สามารถมาท่องเที่ยวที่นี่ได้นะครับ ต้องบอกเลยว่ามาง่ายๆนะครับ มาเที่ยวกระบี่ลองเป็นอีกจุดหนึ่งที่ถ้าสมมุติไม่อยากลงเรือไม่อยาก อะไรอะลงทะเลก็สามารถมาเที่ยวที่นี่ได้ครับคลองหรูดครับ Let's go ลุยไปต่อเลยครับ